นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดั่งใจวันนี้เป็นวันที่ สิบเก้าพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้นเจ็ดค่ำเดือน สิบสอง ปีเถาะ วันนี้เป็นวันโกนเหมาะแก่การมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีเขียวสีเขียวขี้ม้าสีตองอ่อน เสียบโชคของวันนี้คือสีฟ้าสีเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่าทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศทักษิณและทิศใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือหยกมรกตพลอยสีเขียวหินสีเขียวเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสอสราสบรสีสอเสือหอหีบรอจุราวอ่างและหอนกคูกเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างสอโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอประดักทอฐานอบโททอพุทเท่าและนอนเนนเลขมงคลวันนี้เลขหนึ่งเลขสี่และเลขเก้า Mindset วันนี้เสียงธรรมกล่าวไว้ว่า ใช้จิตที่ชอบตำหนิผู้อื่นมาตำหนิตนเอง ใช้จิตที่ชอบอภัยตนเองให้อภัยแก่ผู้อื่น อดีตแก้ไขไม่ได้ ปัจจุบันเราเป็นผู้กำหนดเอง ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ